แต่พี่จะบอกว่าตอนนี้ตลาดมันเปลี่ยนไวมากแต่
ผมเห็นเทรนด์ตอนนี้เปลี่ยนแบบน่าตกใจ
ใช่เปลี่ยนแบบเร็วสุดๆแต่จริงๆพี่จะบอกว่าณเวลาเนี้ยผู้บริโภคแม่งได้เปรียบ
อืมใช่ใช่
อืม เพราะสมัยก่อนอย่างเจ้าตลาดอะอย่างเช่น Toyota Honda อะไรพวกเนี้ยเขาไม่เคยลดราคานะ
อืม
เดี๋ยวนี้ลดเป็นแสน
อืม
เออซิตี้คันหนึ่งอ่ะลดห้าหกหมื่นถ้าไซส์ Accord นี่ลดเป็นแสนเพราะว่าเขาต้องมาสู้กับรถไฟฟ้าไงตั้งแต่รถไฟฟ้าจีนเข้ามามันทำให้
อืม กลไกตลาดเปลี่ยนนะ
กลไกตลาดเปลี่ยนการแข่งขันมันสูงแต่คนที่ได้ประโยชน์คือพวกเราไงที่เป็นผู้บริโภค
ใช่ และยิ่งช่วงนี้คนก็ถ้าอดได้ก็รอซื้อสิ้นปีเลย Motor Expo เพราะว่าลดราคาแน่นอน
ใช่ ลดราคาแต่คือแต่คือมันมีสองด้านการแข่งขันมันสูงผู้บริโภคได้เปรียบ
ลดแน่นอนครับ อืม
การตลาดของอาเฮียเขาชอบลดราคาไง
อืม
คือกูไม่รู้ว่ากูจะซื้อจังหวะไหนอะนึกออกป่ะคือคือ
<laughs> อ่าอ่า ใช่ใช่
คือแม่งแบบ
คือเมื่อก่อนเนี่ยสมมติพี่ซื้อเบนซ์คันหนึ่ง
อืม
กว่าเขาจะลดราคาเนี่ยมันต้องแบบปลายอายุอ่ะ
ต้องตกรุ่นแล้วอ่ะรุ่นใหม่กำลังจะออกเออรุ่นใหม่จะออกอันนั้นคือเรารู้ไง
เออต้องแบบรุ่นใหม่มา ใช่แล้วแล้วเราก็จะรู้เลยว่าเราจะซื้อได้เวลาไหนก็ได้ก่อนที่รุ่นใหม่จะออก
ใช่แต่แต่อันนั้นคือความพอใจของเราไงคือถ้าเรารู้สึกว่าเรา
ครับ
ไม่อยากซื้อรุ่นใหม่เรายอมซื้อรุ่นเก่าเรายอมใช้ของตกรุ่น
อืม แต่ประหยัดไปเยอะมาก
มันอยู่ที่เราไงว่าเราว่าเราแบบโอเคยอมซื้อตกรุ่น
อ่า เหมือนเราเป็นคนเลือก
เออเราเป็นคนเลือกแต่อันเนี้ยมันมันเลือกให้มึง
อืม